สวัสดีค่ะค่ะชื่อน้องอะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อซินค่ะ
น้องซินนะคะน้องซินเพิ่งออกจากห้องผ่าตัดมาเลยนะคะน้องซินทำอะไรวันนี้
ทำเสริมหน้าอก
เสริมหน้าอกนะคะ หลังจากออกห้องผ่าตัดมาแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ชิลมากเลยค่ะ <laughs> ไม่เจ็บเลยค่ะ คุณหมอมือเบามาก
เบามากก่อนเข้ากลัวไหมคะ
ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นนิดนึง <laughs> เพราะว่าทำหน้าอกครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกเลยใช่ไหม น่ากลัวอย่างที่คิดไหมคะ
อืมไม่น่ากลัวอย่างที่คิดเลยค่ะ
เห็นบอกพวกพี่ๆว่าเมื่อกี้เป็นยังไงนะอาการรู้สึกเป็นยังไง
เหมือนแบบไปอวกาศนะคะ <laughs> สนุกมาก
สนุกมาก
คืออยากให้คุณหมอแบบ ให้ไปอีกรอบอะไรอย่างเงี้ย
ไปอีกรอบ
<laughs> ค่ะ
<laughs> แต่ว่าก็ ผ่าตัดออกมาแล้วพักฟื้นแล้วนะคะมีคนมาดูแลไหมคะ
อ่ามีค่ะ
มีนะคะมีคนมาดูแลนะคะวันนี้ก็เดี๋ยวให้น้องซินนะคะพักผ่อนเนาะอีกสักพักหนึ่งถึงจะให้กลับบ้านนะคะ